รูนแต่ละอย่างใน map The Forge หาได้จากที่ไหนยังไงบ้าง และความสามารถของรูนชิ้นนั้นพร้อมแนะนำการใช้งานเลย ผมจะแยกประเภทรูนให้นะครับ รูนจะมีอยู่ 3 แบบ 1. รูนอาวุธ 2. รูนชุดเกราะ และ 3 รูน pickaxe ประเภทที่ 1 รูนอาวุธ Flame Spark ความสามารถคือมีโอกาส 15-25% เมื่อโจมตี monster และติดเผาไหม้ 5-10%เป็นเวลา 1-2 วินาที drop จาก Dead Axe Skeleton Elite Dead Axe Skeleton Blazing Slime แล้วก็ Reaper Blast Chip ความสามารถคือมีโอกาส 8-20%เมื่อโจมตี monster แล้วสร้าง damage ด้วยระเบิด 20-40% drop จาก Bomber Drainage ความสามารถคือเมื่อโจมตี monster มีโอกาส 5-13%ที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตยึดตาม damage กายภาพของเรานั่นคือยิ่ง damage แรงยิ่ง heal แรง drop จาก Reaper Venom Crumb ความสามารถคือมีโอกาส 25-35%เมื่อโจมตี monster แล้วทำให้ monster ติดพิษ 4-7%เป็นเวลา 3-6 วินาที drop จาก Bright Pyromancer และทุกรูนจะมีความสามารถรองที่จะสุ่มเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ 1. เพิ่ม damage 2. เพิ่มความเร็วในการโจมตี 3. เพิ่มอัตรา critical 4. เพิ่มความแรง critical และ 5 ทำให้ monster ติด stun ผมจะแนะนำให้ใส่แค่รูน Drainage เป็นหลักนะครับ และให้ทุกคนหาออฟรองที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะๆจะดีกว่า เพราะความสามารถของรูน Flame Spark แล้วก็ Blast Chip ส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะใส่แร่ที่ทำให้มีความสามารถติดไฟกับติดระเบิดอยู่แล้ววิธีเลือกออฟรองก็เลือกตามอาวุธที่ใช้ได้เลยนะครับถ้าเป็นอาวุธตีไวอย่างสนับกับคาตานะใส่ออฟรองเป็นตีติด stun และก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีไปนะครับเพราะจะช่วยเร่งความสามารถได้ดีเลยทีเดียว ส่วนอาวุธตีแรงอย่างดาบใหญ่ค้อนหรือขวานก็ใส่ออฟตีไวแล้วก็เพิ่ม damage ไปเลยก็ได้นะครับเพราะตีแรงอยู่แล้วไม่จำเป็นต้อง stun monster ก็ได้แต่ขอย้ำนะครับว่าอัปเดตหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งประเภทที่ 2 รูนชุดเกราะ Burn Notch ความสามารถคือจะสะท้อน damage 2-10%จากปริมาณพลังชีวิตของเรา 5%นั่นคือยิ่งเรามีพลังชีวิตเยอะยิ่งสะท้อนแรง drop จาก Dead Axe Skeleton Elite Dead Axe Skeleton Brace Mark ความสามารถคือเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 35%จะเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วในการโจมตีขึ้น 12-26%เป็นเวลา 4-7 วินาที แต่จะมี cooldown ในการใช้งาน 50-60 วินาทีต่อครั้งเลยนะครับ drop จาก Elite Rogue Skeleton Ward Patch ความสามารถคือมีโอกาส 5-15%ที่จะลด damage จากการโจมตีลง 6-14%งงใช่ไหมครับว่ามาจากไหนไม่เคยเห็นเลยรูนนี้จะไม่ได้ drop จาก monster นะครับจะได้จาก quest ที่ได้จากการตีบวกในเมืองแรกในช่วงแรกเท่านั้นนะครับนั่นก็หมายความว่า 1 ID จะมีแค่ 1 อันเท่านั้น ส่วนใครที่เผลอขายไปแล้วก็ไม่ต้องเสียดายครับไม่ได้มีความจำเป็นอะไรขนาดนั้นและแน่นอนครับว่าทุกรูนจะมีความสามารถรองที่สุ่มเพิ่มมาให้ด้วยคือ 1. เพิ่มพลังชีวิต 2. เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 3. dash ไกลขึ้น 4. ลด cooldown ในการ dash และ 5 จะไม่โดน damage เมื่อทำการ dash จะแนะนำให้ใส่แค่รูน Briar Notch ไปเลยนะครับแล้วก็พยายามหาออฟรองที่บวกพลังชีวิต 10%ไว้ อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะแร่หรือรูนที่ช่วยสร้าง damage แล้วก็สะท้อน damage เนี่ยจะยึดตามจากพลังชีวิตเป็นหลักนะครับประเภทที่ 3 รูน pickaxe miner shard รูนจะมีหน้าตาแบบนี้อย่างเดียวเลยนะครับแต่จะมีความสามารถที่สุ่มออกมาที่แตกต่างกันออฟรูนก็ตามนี้เลยนะครับรูนประเภทนี้จะไม่ได้มีออฟรองนะครับผมจะแนะนำให้ใส่รูน luck กับรูนยิวแค่ 2 อันนี้เท่านั้นนะอันนี้กดไปดูในช่องผมชื่อคลิปควรใช้ pickaxe อันไหนดีใน map The Forge ได้เลยนะครับผมทำข้อมูลไว้ให้หมดแล้ว คลิปหน้าผมจะมาแนะนำเรื่องเผ่าให้นะครับว่าอันไหนดีมีความสามารถยังไงบ้างมี spoil เผ่าใหม่ในอัปเดตหน้าด้วยนะกดติดตามมาไว้ได้เลยและนี่ก็คือ